อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสามีดิฉันนะคะพาไปกินอาหารเช้าตอนเวลาเกือบบ่าย 2 โมงค่ะ และร้านอาหารที่เรามากินนั้นก็คือ เอ็กซ์ตาปานะคะ ไม่เคยมาค่ะทุกคนค่ะ แต่ร้านอาหารร้านนี้อยู่บนดาดฟ้านะคะ วิวบรรยากาศ วิวภูเขาคืองาม คือได้ คือจึ้งพี่น้องคะ คันผู้ใดเคยไปแล้วคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่อิสลามบัดหรือราวัลปินดีนะคะ ว่ามาแล้วบรรยากาศมันเป็นแบบใดนะคะ แต่ว่าตอนที่ขวัญไปนะคนมันยังไม่มีนะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันยังอากาศร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าคันตกแลงๆมาหม่องนั่งบ่มีค่ะพี่น้องค่ะ บอกเลย และบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฟ้า คือ โอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าไม่ตกนะคะ ใครที่ยังไม่เคยไปก็ลองไปกันได้นะคะ หาง่ายมากค่ะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ เสิร์ชเข้าไปว่า Extapa Restaurant นะคะ ก็จะเจอเองนะทุกคนค่ะ หน้าตาอาหารก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ อาหารเช้าเด้พี่น้องค่ะ ตอนบ่าย 2 นะคะ ถามว่าแซ่บบ่ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ นะ ถ้าผู้ใดมักแนวแบบนี้ก็ไปกันได้นะทุกคนค่ะ นะคะ ถ้าอาหารรสชาติเค็มไป แต่ว่าได้ใจจากวิวก็โอเคอยู่นะคะพี่น้องค่ะ และเราก็เริ่มทานกันเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย เมนูมาโดนเติบค่ะ ถ่ายแต่คลิปวิดีโอหลายจนสิลืมกินแนวกินแห้งเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็รีบทาน เดี๋ยวรีบไปทำธุระต่อค่ะทุกคนค่ะ นะ ทานข้าวเสร็จก็ไปกันค่ะ วันนี้นะคะ สามีดิฉันนะคะ สิมาซื้อเสื้อค่ะพี่น้องค่ะ สิซื้อเสื้อใส่ไปเฮ็ดงานว่าซั่นนะคะ ก็บ่พ้นเซ็นทรัลมอลล์อยู่ดีนะทุกคนค่ะ หม่องจอดรถนี่คือแบบ อ้าย เดินหลงพี่น้องค่ะ ย่างหลงนะคะ เอาสรุปแล้วสิมาซื้อเสื้อหรือซื้อน้ำหอมนะคะ เว้ย เดินผ่านร้านน้ำหอมบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แวะทุกร้านนะคะ ดิฉันก็อยากกินสุรปี ทุกคนค่ะ ดูสิ รถจอดเต็มเลยพี่น้องค่ะ ในห้างไม่มีที่จอดรถค่ะทุกคนค่ะ ต้องมาจอดเดินข้างนอกนะคะ เดินข้างนอกนี่ก็เต็มนะคะ พอซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปรับแม่ย่าออกมาทานข้าวเย็นพี่น้องค่ะ ไปตั้งแต่บ่าย 2 นะคะ กลับอีกเทื่อเกือบแม่น 6 โมงแลงนะคะ พอดีนะคะ ไปฮับแม่ย่านะ ไปทานอาหารเย็นด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปทานอาหารเย็น เดี๋ยวจะรับแม่ย่าไปสวนสาธารณะก่อนทุกคนค่ะ ที่ทุกคนเห็นธงเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันใกล้จะถึงปากีสถาน Independence Day แล้วนะทุกคนค่ะ เตรียมเบิ่งได้เลยนะคะ วันที่ 14 สิงหานี้นะคะทุกคนค่ะ มันเหมือนผ่านไปเร็วมากนะทุกคนค่ะ นะคะ แป๊บๆนี่วันอีด แป๊บๆนี่วันอะไรสำคัญของเขา คือผ่านไปเร็วมาก ปีๆหนึ่งทุกคนค่ะ เหมือนหายใจเข้าหายใจออกเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรับแม่ย่าไปทานข้าวกันค่ะ